สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ดูซีรีส์กันเรื่องอะไรสำหรับ episode นี้นะคะ หวานมีซีรีส์จีนแนว โรแมนติกคอมเมดี้นะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ชื่อเรื่องนะคะ ภาษาไทยนั้นยังไม่มีชื่อเรื่องนี้ แต่ว่าถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ของทาง youku นี่ก็ตั้งชื่อไว้ว่า See Midsummer Night Stars Again ค่ะ เหมือนกับว่าการกลับมาเจอดวงดาวนะคะ อีกครั้งหนึ่งในช่วงของฤดูร้อนนั่นเองนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรารอชื่อไทยเก๋ๆแล้วกันนะคะ อันนี้ก็แปลตรงๆจากชื่อภาษาอังกฤษเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะมันเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้เพราะฉะนั้นก็ดูได้อย่างสบายๆ แล้วก็เป็นแนวที่โอ้โห คนไทยชอบมากๆค่ะ พระเอกต้องรวยเวอร์เวอร์ perfect สุดๆ แล้วก็มีความเย็นชานะคะ ส่วนนางเอกก็ต้องมีความแบบว่า อืม ก็เก๋ๆนะคะ แล้วก็เออไม่ค่อยแบบสนใจพระเอกอะไรแบบนี้แล้วพระเอกก็ต้องไล่ตามนะคะ แบบว่าจีบอะไรอย่างนี้แรงๆนะคะ เรื่องนี้นะคะ พระเอกหล่อมากค่ะเพื่อนๆค่ะ พระเอกนะคะก็คือหลิวอี้หานค่ะ รับบทเป็นลู่อี้เจ๋อนะคะ ส่วนน้องนางเอกนั่นก็คือถังหมิ่น รับบทเป็นหลินเสี่ยวเชี่ยนะคะ ถังหมิ่นนั้นชื่อคล้ายๆดาราหลายๆท่านนะคะ แต่ว่าท่านนี้ก็เป็นดาราเรียกได้ว่าน้องใหม่ไหม เอาเป็นว่าเป็นดาราที่ที่พวกเราเริ่มจะจำหน้าน้องเขาได้อะนะคะ แต่สำหรับเรื่องนี้นั้นหวานมีความรู้สึกว่าบทของพระเอกอะน้องที่เล่นเป็นพระเอกจะ มี character ที่ตรงกับตัวละครมากกว่าดูแล้วเป็นธรรมชาตินะคะ ส่วนน้องผู้หญิงนะคะนางเอกในบทของหลินเสี่ยวเชี่ยเนี่ยค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติสูงคือยังแข็งมากๆเลย แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราชินกับการดูดูซีรีส์ในแนวไอดอลมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องให้เวลาน้องๆเขาในการปรับตัวแล้วก็พัฒนาฝีมือนะคะ พวกเราเป็น เจียเจียนะคะ ภาคที่ให้โอกาสทุกๆคนนะคะ <laughs> แต่สำหรับน้องพระเอกนั้นหล่อมากๆนะคะ หลิวอี้หานค่ะ น้องว่าอืม น้องเขาดูดีนะคะเอาละค่ะ เรื่องนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอนนะคะ on air อยู่บนแพลตฟอร์ม youku ค่ะ เออ แพลตฟอร์มนี้นะคะ ช่วงนี้ละครออกมามีดีๆ หลายๆ เรื่องให้เราติดตามกันเลยนะคะ ที่เพิ่งจบไปก็จันทาอัสดงเนาะ เออ เนาะ จันทาอัสดงจบไปแล้วมาเยียวยาหัวใจด้วย comedy เรื่องนี้นะคะ <laughs> เป็นแนวความรักที่ผสมผสานกับกับความน่ารัก ใสๆนะคะของตัวเนื้อเรื่อง เรื่องนี้นั้นถ้าเพื่อนๆจำได้ในปี สองพันเจ็ด นะคะ มีเวอร์ชั่นของไต้หวันออกมา ชื่อว่า My Lucky Star ค่ะหวานก็เชื่อว่าพวกเรานะคะในเมืองไทยที่เป็นคอซีรีส์จีนมาตั้งแต่สมัยแบบนานมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด หรือก่อน สองพันเจ็ด เนี่ยจะต้องได้ดูเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าก็มีนางเอกนะคะเป็น ดาราชาวเกาหลีใต้มาเล่นคู่กับทางด้านของดารา ดาวรุ่งไต้หวันนะคะก็สนุกดีนะคะเพื่อนๆสามารถจะไปหาดูกันได้เรื่องนี้มีภาคไทยเนาะสองพันเจ็ดนะคะสำหรับสองพันเจ็ดส่วนสำหรับที่เพิ่ง on air บนแพลตฟอร์ม youku นั้นยังไม่มีภาคไทยนะคะแล้วก็ที่หวานดูจะเป็นซับอังกฤษแต่คิดว่าน่าจะมีค่ะน่าจะมีเร็วๆนี้เพราะว่าอย่างที่หวานบอกว่าพระเอกนั้นก็คือหน้าตาดีๆนะคะต้องมีน้องๆในเมืองไทยที่แบบว่าเออยินดีที่จะเริ่มต้นเป็นแฟนคลับนะคะของน้องหลิวอี้หานนั่นเองค่ะพล็อตเรื่องของเรื่องนี้นะคะมันก็เป็นเรื่องราวที่ตามติดชีวิตของนางเอกนะคะหลินเสี่ยวเชี่ยนั่นเองค่ะนางเอกนั้นนะคะสวมรอยมาเป็นนักต้มตุ๋นอัญมณีค่ะเพื่อหลอกลวงผู้คนนะคะให้แบบว่ามาซื้อเครื่องประดับแต่ว่ามันเป็นเครื่องประดับปลอมนะคะเพื่อนๆที่มีราคาแพงค่ะจากนั้นนะคะนางเอกก็ได้มาพบกับพระเอกของพวกเราซึ่งเป็นนายทุนหนุ่มผู้ร่ำรวยแล้วก็นิสัยต้องเสียค่ะ เนอะพระเอกนะคะรวย มากๆแล้วก็เก่งมากๆแต่ว่านิสัยก็ต้องเอาแต่ใจตัวเองสุดๆนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องตามหาเนี่ยแหละค่ะไอ้พวกแบบนักต้มตุ๋นเนี่ยแหละนะคะที่มาทำให้เกิดความเสียหายในธุรกิจแล้วทีนี้ค่ะมันมีเรื่องราวของอัญมณีนะคะที่เป็นอัญมณีล้ำค่ามันเป็นอัญมณีที่ที่ครอบครัวของเขานั้นน่ะมีแต่ว่ามันหายไปอ่ะเพื่อนๆเหมือนกับว่ามีคนขโมยนะคะสร้อยคออันล้ำค่าอันนั้นไปเหตุการณ์นี้นะคะมันก็เลยดึงค่ะชักพาให้พระเอกนั้นมารู้จักกับนางเอกของพวกเราด้วยความบังเอิญนั่นเองอ่ะนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะพอนางเอกของพวกเราแบบว่ามันก็แบบถึงทางตันแล้วอะไรแบบนี้นะคะก็สู้อิทธิพลคนรวยเอาแต่ใจอย่างพระเอกของพวกเราไม่ได้ดังนั้นนางเอกก็เลยต้องพูดความจริงแล้วก็ต้องให้ความแบบว่าสนับสนุนช่วยเหลือนะคะพระเอกในการที่จะตามหาอัญมณีนั่นนะคะแล้วหลังจากนั้นก็คือนางเอกก็มีความมุ่งมั่นที่จะแบบว่าเออไม่จะไม่หลอกขายอัญมณีปลอมละจะมุ่งสู่อาชีพที่เป็นแบบนักออกแบบเครื่องประดับนะคะก็ทำให้นางเอกนั้นก็ได้เข้ามาอยู่ในบริษัทที่พระเอกเราก็ invest เอ่อก็คือมาลงทุนด้วยอะไรอย่างนี้ก็เลยทำให้เกิดความใกล้ชิดกันหนักเข้าไปอีกนะคะเป็นไงล่ะพล็อตเรื่องพล็อตเรื่องใช่เลยใช่ไหมคะชีวิตของนางเอกนะคะแอดหวานขยายให้นิดนึงก็พอดีดูในช่วงเริ่มเริ่มมาแล้วนะคะชีวิตของนางเอกเริ่มแรกๆนี่ก็ค่อนข้างลำบากค่ะคือนางเอกต้องการที่จะทำตามความใฝ่ฝันของตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยเธออยากจะเป็นนักออกแบบเครื่องประดับมานานมากๆแล้วล่ะแต่ว่ามันไม่มีโอกาสไงเพราะว่าเวลาที่ได้เข้ามาทำงานในเมืองใหญ่ๆนะคะต้องมาประสบกับประสบการณ์จริงที่มันโหดร้ายนะคะต้องมาทำอาชีพแบบนี้ก็เหมือนกับโดนหลอกให้เข้ามาเพราะจริงๆแล้วนางเอกก็เหมือนจะเข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองนะคะนำมา present นำมาขายเนี่ยมันเป็นของจริงอะไรแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ได้รับการบีฟงานอะไรต่างๆมานะคะ ก็ทำให้นางเอกก็รู้แล้วว่าตายละหลงเข้ามาในวงการนี้ซะแล้วนะคะ แต่ต่อมานางเอกหลินเสี่ยวเชี่ยเนี่ยก็ได้มาพบกับลู่อี้เจ๋อค่ะ ลู่อี้เจ๋อจะเรียกได้ว่าเป็นการฉีกนะคะ ฉีกหน้ากากของนางเอกออกมา แล้วก็จากนั้นก็มาทำเหมือนร่วมมือกันนะคะ ในการที่จะตามหาทรัพย์สินต่างๆนั้นให้คืนมาที่เป็นเครื่องประดับเหล่านั้น แล้วก็นางเอกของพวกเราก็โฟกัสกับความฝันที่เธอเคยมีนะคะ ก็มาทำงานในบริษัทที่พระเอกนะคะ เป็นผู้ที่มาลงทุนนี่แหละค่ะ แต่ว่าในช่วงแรกๆนะคะ ก็จะมีความไม่ถูกกัน แต่หลังจากนั้นความรักก็พัฒนาขึ้นมานะคะ ระหว่างพระเอกกับนางเอกนะคะ หลินเสี่ยวเฉียก็ทำให้มี เอ่อ เรื่องราวดีๆผ่านหน้าจอให้พวกเราเห็นกันนะคะเรียกได้ว่าพระเอกก็หล่อค่ะ แล้วก็นางเอก นางเอกจัดว่าสวยนะคะ เพียงแต่ว่าน้องเขาเล่นเป็นธรรมชาตินะคะ ก้อนหินดินทรายมากไปนิดนึง <laughs> ก็ต้องให้เวลาเนาะ ก็ต้องเน้น เดี๋ยวหาว่า เดี๋ยวหาว่าหวานโจมตีน้องนางเอกไหมนะคะ น้องถังหมิ่นเป็นคนที่น่ารัก เราเห็นแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องรอนะคะ รอฝีมือของน้องเขาให้พัฒนาขึ้นมากกว่านี้ แล้วก็เรื่องนี้ไม่ได้มีการโปรโมทใดๆทั้งสิ้นเนาะ ไม่ได้เห็นในสื่อโฆษณาต่างๆของทาง youku เลยนะคะ <laughs> โอ้ยเอาเป็นว่า เอ่อ มืดจริงๆค่ะ เรียกได้ว่าเป็นม้ามืด คำว่าม้ามืดอาจจะหมายความว่าเรื่องที่ไม่มีการโปรโมท ไม่มีการโฆษณาแล้วมันแบบดังขึ้นมา แต่เรื่องนี้ถือว่ายังไม่ได้ดังขึ้นมานะ เพียงแต่ว่าเออพอเรื่องมันเป็นอะไรที่เป็นแบบแนวไอดอลที่คนไทยชอบกันนะคะ หวานก็เลยเอามาแนะนำ แล้วถ้าเผื่อเพื่อนๆมีโอกาสไปดูแล้วอาจจะแบบว่ามาเล่าให้แอดหวานฟังก็ได้ว่าถูกจริตเพื่อนๆไหมนะคะ แล้วก็ถ้าใครเคยได้ดูในเวอร์ชั่น สองพันเจ็ด ของทางไต้หวันแล้วก็อาจจะมาแชร์ความคิดเห็นได้ว่าเออเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ พระเอกหล่อทั้งเวอร์ชั่นไต้หวันแล้วก็เวอร์ชั่นจีนแผ่นดินใหญ่เลยนะคะ สำหรับรูปนะคะในวิดีโอเนี่ยหวานมีของเวอร์ชั่น สองพันเจ็ด มาฝากเพื่อนๆด้วยล่ะ เห็นหน้าพระเอกกับนางเอกแล้วคุ้นหน้าคุ้นตากันไหมคะ เอาล่ะค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ เดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ